ตอนนี้นักสร้างสรรค์ทั้งสองสถาบันก็ต่างเร่งนำข้อมูลทั้งหมดมาสร้างโมเดลแบบจำลองสนามเด็กเล่นเพื่อนำเสนอไอเดียและร่วมหาทางพัฒนาปรับปรุงแบบแผนงานสร้างกับผู้เชี่ยวชาญ โดยทั่วไปนั้นเครื่องเล่นของเด็กๆจะแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆได้แก่อุปกรณ์ปีนป่ายห้อยโหนเช่นราวบันไดอุปกรณ์ลื่นเช่นไม้ลื่นอุปกรณ์ไกวเช่นชิงช้าและอุปกรณ์เคลื่อนไหวเช่นไม้โยกซึ่งเครื่องเล่นทั้ง4กลุ่มเป็นเครื่องเล่นที่จำเป็นต่อเด็กๆในการสร้างเสริมสุขภาพขณะเล่นนักสร้างสรรค์ทั้งสองทีมจึงได้นำคุณสมบัติพื้นฐานเหล่านี้มาเป็นต้นทางในการสร้างสรรค์ออกแบบสนามเด็กเล่นของพวกเขาจนสำเร็จเป็นโมเดลแบบจำลองออกมา2แบบ2สไตล์ โดยคณะผู้สันทัดกรณีที่จะมาชี้แนะแนวทางแก่นักสร้างสรรค์ในวันนี้ได้แก่ ดร.ภัทรนันท์ ทักขนนท์จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์หัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อสร้างความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กมหาวิทยาลัยมหิดลและคุณพรสุรีกอนันทาผู้จัดการฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด โดยเริ่มต้นให้คำแนะนำแก่ผลงานของทีมจากแม่โจ้ก่อนเป็นทีมแรก
ครับ ก็ลักษณะที่เห็นจากภาพนะครับ ก็จะมีเครื่องเล่นที่ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ มีน้ำท่วมขัง ลักษณะของพื้นที่ก็ จะเป็นพื้นที่ราบเรียบเป็นคอนกรีตใต้ทางด่วนนะครับ concept design ของเราก็คือ Green Planet Green Planet for Kids โลกสีเขียวของนักสำรวจตัวน้อยนะครับ
โลกสีเขียวของนักสำรวจตัวน้อยไอเดียสร้างสรรค์สนามเด็กเล่นแนวใหม่จากทีมแม่โจ้โดยจะบันดาลพื้นที่บริเวณใต้ทางด่วนผ่านวัดมะกอกให้กลายเป็นสนามเด็กเล่นที่กระตุ้นให้เด็กเข้ามาเล่นด้วยกลยุทธ์การวางผังและออกแบบเครื่องเล่นในแนวผจญภัยและธรรมชาติ
ก็ลักษณะของเครื่องเล่นนะครับที่เรา นำมาออกแบบก็คือเรา จะใช้รูปแบบของธรรมชาติมาช่วยในการออกแบบก็คือ การ จำลอง ของธรรมชาติก็คือมีภูเขา ต้นไม้สายน้ำแล้วก็ดอกหญ้านะครับ
เริ่มจากอุโมงค์ทางเข้าที่ดึงดูดความสนใจให้เด็กเข้ามาค้นหาซึ่งเด็กๆจะต้องลอดอุโมงค์เข้ามาเพื่อพบกับภูเขาเครื่องเล่นชิ้นแรกที่จะช่วยเสริมสร้างการออกกำลังในด้านการปีนป่าย
โดยบริเวณภูเขาเนี่ย ก็จะเป็น ฟอร์มที่ใช้นูนสูงเพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะในการปีนป่ายครับแล้วก็ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นยางรถยนต์เก่า ต่อมาก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ
เครื่องเล่นต้นไม้ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการปีนป่ายในแนวตั้งให้กับเด็ก ซึ่งนอกจากจะได้ออกกำลังแล้ว ทีมจากแม่โจ้ยังได้เสริมเกม OX ไว้เพื่อให้น้องๆได้ประลองไหวพริบกันอีกด้วย
ก็ OX นี่ก็จะเป็น กล่องกระดาษเก่านะครับที่มีลักษณะเป็นทรงกลม
อืม อืม
หมุนนะครับหมุนให้เหมือนกับเราเล่น
อืม
OX กากบาทใน
อืม
กระดาษแล้วก็
ตอนแรกพี่นึกว่าต้องยกยางรถยนต์มาซ้อนกันไม่ใช่ใช่ไหมแค่หมุนหมุนเอาแค่หมุนหมุนเอาอืม
เปล่าครับ ครับเป็นกล่อง หมุนครับ
จากต้นไม้เด็กๆจะสามารถเลือกได้ว่าจะลงไปเล่นในบ่อทราย หรือผจญภัยบนฐานทรงตัว เพื่อไปยังชิงช้าเสาเอียงที่ดูน่านั่งน่าสนุกสนาน
ได้
ชิงช้านี้เราก็ transform กิ่งก้านมาจาก ไม้ไผ่
อืม
ครับส่วน พื้น สายน้ำเราก็จะ transform ของถังให้เป็นลักษณะของรูปคลื่น
อืม
ของถัง200 ลิตรผ่าครึ่งนะครับ
อืม
ให้เป็นลักษณะครึ่ง
จุดเด่นของโมเดลต้นแบบของทีมจากแม่โจ้นั้น นอกจากจะมีการออกแบบเครื่องเล่นที่ดูสนุกน่าสนใจแล้ว ยังมีการวางผังอย่างชาญฉลาด ด้วยการวางทิศทางของเครื่องเล่นให้ทำมุมองศาเข้าหากัน เพื่อให้เด็กๆ สามารถเล่นสนุกได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเผื่อพื้นที่ให้เด็กได้เลือกเส้นทางการเล่นของตัวเอง และพักเหนื่อยได้อีกด้วย ทั้งยังมีการจัดสรรพื้นที่โดยรอบอย่างลงตัว นับว่าเป็นการออกแบบสนามเด็กเล่นแนวใหม่ที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง
จุดเด่นอันนึงที่อย่างที่คุณบอกอาจารย์ก็คือว่า สถานที่นี้น่ะคือไม่มีสภาพแวดล้อมธรรมชาติอยู่เลย มันก็เป็นความพยายามที่ดีที่เราพยายามจะหาอะไรมาทดแทน แล้วก็สร้างให้เกิดบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น มีจุดที่อาจารย์คิดว่าอาจจะต้องระวังเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเอาวัสดุมาใช้ แล้วก็เรื่องของการเลื่อนไหลอะค่ะการเคลื่อนที่ของเด็กอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีแบบบางส่วนที่เราดีไซน์แล้วมันยังมีแง่มุมที่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมอยู่ คือถ้าเกิดอย่างเด็กเนี่ย เพราะตอนนี้เรากำหนดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ คือตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ย แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนเส้นทางยังไงก็ได้ ก็คือต้องระวังที่จะไปชนกัน
ความสูงฮะความสูงเราก็ดูแล้วกันว่าเด็กอายุ เราต้องการให้ตั้งแต่ 2-3 ขวบเล่นขึ้นไปก็ต้องไม่สูงมากเกินไปนี่ก็ต้อง ถ้าเป็นสนามที่ใช้รวมระหว่าง3 ขวบขึ้นไปจนถึง12 ขวบเนี่ย ความสูงที่เกิน120 เซนก็จะเป็นปัญหากับเด็กเล็กละ
ตามหลักการความปลอดภัยในสนามเด็กเล่น บริเวณเครื่องเล่นจะต้องมีพื้นที่โดยรอบอย่างน้อย 1.5 เมตร ที่จะต้องปกคลุมด้วยพื้นทรายขนาดความลึก 1 ฟุต เพื่อรองรับในกรณีที่เด็กพลัดตกลงจากเครื่องเล่น นอกจากนี้ในการออกแบบเครื่องเล่นจะต้องระวังเรื่องความเป็นเหลี่ยมคม เพื่อป้องกันการถูกกระแทก ซึ่งคุณหมออดิศักดิ์ก็ได้ช่วยเสริมเติมความรู้ให้กับน้องๆ จนแน่ใจว่าเครื่องเล่นจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายรุนแรงแก่เด็กๆ
อันนี้การเตรียมพื้นที่การตกเราก็ออกแบบมีทราย30 เซนอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ดีแล้วแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่อง ตัวเครื่องเล่นที่มีการเคลื่อนไหวอย่างเช่นชิงช้าเงี้ยมันลอดจากไอ้ตัวนี้ไหมไอ้ฮะมันลนมากระแทกไอ้ตัวทางเดินเนี่ยนะฮะ ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เด็กสนุกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ การใช้พละกำลัง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเขาแล้วก็เรื่องของการทรงตัวซึ่งในสนามนี้เนี่ยก็ครบถ้วนนะฮะ
ตัวดิฉันเองเนี่ยชอบ เรื่องของการวางเครื่องเล่นต่างๆ กระจายได้อยู่ทุกๆจุด เพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็จะไม่มีการกระจุกตัวกัน แล้วก็จะได้มีการเคลื่อนไหว มีการ move เขาเรียกว่า flow ของ traffic มันจะค่อนข้างไหลดีนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนที่ว่ามันจะเป็นปิดหรืออะไรที่ทำให้เด็กไปคล็อก แล้วอาจจะมีเกิดอันตรายอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าบางช่วงอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าพื้นที่ระยะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยต้องกะให้เหมาะสมนิดนึงเพราะว่าอย่างช่วงที่เป็นเนินหญ้าอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าถ้าเด็กเขาเล่นกันแล้วก็มีการไหลลงมาปุ๊บก็จะมาชนกับส่วนที่เป็นไม้กระดกได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องกระเถิบดูระยะให้มันเหมาะสมเล็กน้อยนะคะแต่ในโดยรวมชอบคอนเซปต์แล้วก็ การออกแบบโดยรวมชอบมากค่ะ
มารับฟังผลงานของทีมจากบางมดกันบ้าง พวกเขาได้ออกแบบสนามเด็กเล่นที่จะเป็นทั้งที่เล่น และที่ที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ รอบตัวอีกด้วย
ชุมชนของเราเนี่ยคือชุมชนจารุรัตน์ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรี 35 ครับ ซึ่งสนาม เด็กเล่นของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ มุมทางด่วนพอดีครับ อันตรายภายในชุมชนหรือเป็นปัญหาในชุมชนหลักนะครับ ก็คือปัญหาด้านยาเสพติด สิ่งที่เราจะสร้างในสนามเด็กเล่นของเรานั้นคือ จริยธรรม ซึ่งควบคู่ไปกับกระบวนการเรียนรู้ของเด็กครับ ซึ่งคอนเซปต์ของเรานั่นคือ play บวก learn แปล เหมือนกับบวกคำกันนะครับ กลายเป็นคำว่า เพลินกราว ซึ่งธีมของเรานั่นคือเป็น Adventure Land เหมือนเป็นสวนสนุกหรือเป็นที่ที่สนุกไม่มีวันจบนะครับทำให้เด็กเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้ของเราที่แทรกซ้อนเข้าไปครับ
เพลินกราวสนามเด็กเล่นแนวใหม่ของทีมบางมด ที่จะประสานการเล่นสนุกควบคู่ไปกับการเรียนรู้ โดยมีการวางผังให้เครื่องแต่ละชิ้น ประสานต่อเนื่องกันไปเป็นวงกลมเหมือนเครื่องเล่นชิ้นเดียว เพื่อให้เด็กได้เล่นสนุกตามลำดับเรื่องราวความรู้ที่จะสอดแทรกไว้
ครับสำหรับ การดีไซน์ในสนามเด็กเล่นนะครับ ก็ จะใช้คอนเซ็ปต์เหมือนกับว่าการเคลื่อนที่ของเด็กอะครับคือ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดโดยที่ไม่ย้อนกลับมาข้างหลังนะครับโดยใช้ไอ้เครื่องเล่นของเราเป็นตัวบังคับนะครับให้เขาเดินไปข้างหน้า ครับก็คือเริ่มต้นด้วยอุโมงค์เนี่ยครับคือ เราจะออกแบบอุโมงค์เหมือนกับเวลาเด็กได้เข้าอุโมงค์ไปก็เหมือนกับพอพ้นจากปากอุโมงค์อันนี้ไปก็คือ
นี่ใช่ไหมมาถึงตรงนี้เจออุโมงค์นี้ก่อนมุดลอดอุโมงค์ออกมา
ใช่ครับ ครับพอ
นี่
ใช่ก็คือจะเจอกับสวนสนุกเลยครับเหมือนประมาณนั้น
นี่
ใช่ครับ
โซนแรกก็คือนี่
ครับผม
ผสมสี
ใช่ครับ
เล่นยังไงครับผสมสี
คือ ตัวแผ่นเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับอะคริลิกสีต่างๆครับเช่นสีแดงฮะ
อืม
ก็คือพื้นของเราก็จะเป็นเหมือนกับสีเหลือง
อืม
เป็นแม่สีนะครับ
อืม
เวลา แผ่นสีมันทับกันเนี่ยครับก็คือจะเกิดการผสมสี
อ๋อมันจะใสๆมันจะไม่ทึบใช่ไหมคือมันจะมองทะลุลงไปเป็นสีข้างล่างได้แล้วพอมันซ้อนกันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
จากเครื่องเล่นผสมสีเข้าสู่ด้านปีนป่ายผ่านยางรถยนต์โดยมีตาข่ายรองรับการตกอยู่ด้านล่างซึ่งตรงตัวตาข่ายนี้ทีมบางมดจะสอดแทรกความรู้เรื่องยาเสพติดภายใกล้ตัวเด็กๆในชุมชนให้ได้เรียนรู้ขณะเล่นสนุกอีกด้วย
ก็คือเด็กจะเดิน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 มา เพื่อมาสู่ตัวอุโมงค์อันนี้ครับ
อืมอุโมงค์อวกาศ
ใช่ครับ ในอุโมงค์นี้ก็คือข้างในก็จะเป็นตัวตะแกรงนะครับ เพื่อที่จะให้เด็ก ปีนเหมือนกับ จะคือตัวอุโมงค์จะมีความลาดชันขึ้นไปข้างบนนะฮะ
อืม
เหมือนกับเด็กกำลังปีนป่ายขึ้นไปสู่
อืม
บนท้องฟ้า นะครับ
อืม
ก็คือแล้วก็ในอุโมงค์ก็จะมี เป็นดาวต่างๆครับในระบบสุริยะ
อืม
เพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบจักรวาลระบบสุริยะครับ
อืม
ปิดท้ายด้วยอุโมงค์ดวงดาวที่จะให้เด็กได้ปีนป่ายค้นหาและเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์ไปพร้อมๆกันนอกจากนี้ยังได้แบ่งพื้นที่สำหรับให้ผู้ปกครองได้มานั่งปิกนิกเฝ้าดูลูกหลานเล่นสนุกอย่างใกล้ชิดแต่ผลงานการออกแบบของทีมบางมดยังดูบกพร่องในหลายๆด้านทั้งตัวเครื่องเล่นที่มีเฉพาะการเล่นแบบปีนป่ายยังขาดเครื่องเล่นสนุกอย่างอื่นที่ดึงดูดความสนใจเด็กรวมถึงการวางผังเครื่องเล่นที่ปิดล้อมไม่เป็นธรรมชาติงานนี้ผลงานของทีมบางมดจึงถูกคณะกรรมการวิพากษ์วิจารณ์ติชมกันแบบยกใหญ่เลยทีเดียว
ถ้าในเรื่องของการดีไซน์อย่างตรงเนี้ยอย่างงานเนี้ยจะเห็นว่ามีการกำหนดขอบเขตชัดเจน ใช่ไหมคือจะมีขอบเขตแบ่งโซนไว้เลยเป็นส่วนที่เล่นกับส่วนที่แบบอาจจะมีผู้ปกครองพ่อแม่มานั่งรอย่ายายก็มาดูลูกหลานได้อันนี้ก็อาจจะได้ตามจุดประสงค์ของเราที่บอกว่าอยากจะให้มีความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะทีนี้การทำให้มีแบบสเปซที่ชัดเจนมีโซนที่ชัดเจนเลยเนี่ยบางทีมันก็ มีข้อเสียเหมือนกันในแง่ที่ว่าเราอาจจะบังคับเส้นทางมากเกินไป ใช่ไหมอย่าง ถามว่าเด็กย้อนศรได้หรือเปล่า หรือแบบเกิดอาจารย์แบบเล่นนะอาจารย์เป็นเด็กอะแล้วก็แบบมาเล่นแบบไปจนถึงจุดเนี้ยเบื่อแล้วอะอยากจะออกอะอยากไปเล่นตรงอื่นแล้วหรือแบบเด็กเขาอาจจะพลิกแพลงก็ได้คือมาลอดมาไต่ มาทำอะไรอย่างอื่นนะคะซึ่งไม่ใช่กิจกรรมที่เราวางแผนไว้เลยด้วยซ้ำ เป็นไปได้ไหมหรือมีแบบเด็กที่ย้อนศรอะ ไม่ขึ้นทางเนี้ยไปขึ้น ทางสไลด์แทน ไต่ขึ้นไปแล้วก็ไปรถติดอยู่ข้างในกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเส้นทางที่บังคับเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะบังคับจินตนาการไปด้วยก็ได้นะคะก็ต้องระวังตรงนี้
เราจะสังเกตว่าไม่มี การเคลื่อนไหว แบบเร็วซึ่งเป็นการฝึกการทรงตัวให้กับเด็กแล้วก็สร้างความตื่นเต้นนะฮะมีตัวเดียวคือสไลเดอร์ ที่ไหลลงนะ ตัวหมุนไม่มีตัวแกว่งไม่มีคือมันเป็นเครื่องเล่นที่มีความตื่นเต้นไงทีนี้ถ้ามันขาดไปเนี่ยความตื่นเต้นของการเล่นของเด็กเนี่ยมันจะลดลง ใช่ไหมซึ่ง ผมไม่ได้บอกว่ามันจำเป็นต้องมี แต่ว่าความสนุกเหมือนเราไปเที่ยวสวนสนุกไง ตีลังกาแบบรูเรื่อยมันก็เพิ่มความสนุกใช่ไหม มันต้องจัดจุดสมดุลของความสนุก
หรือว่าการที่มันเป็น traffic เดียวแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าของน้องเกิดการชำรุดขึ้นมาบางจุดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เสียไปเลยหรือเปล่าทั้ง flow มันอาจจะปีนไม่ได้อย่างเช่นถ้าสมมติว่ายางรถยนต์น้องขาดไปช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยเด็กเขาปีนขึ้นมาจุดเสร็จปุ๊บอ้าวเขาก็ต้องหยุดแค่นี้ละใช่ไหมคะต้องรอให้ไอ้เจ้ายางมาซ่อมก่อนมันถึงจะ flow ไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่แน่ใจว่าการที่ต้องมีแบบอะไรเครื่องเล่นที่มันเป็นตัวฟรี ตัวเดี่ยวๆ มาแซมด้วยในนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยได้บ้างหรือเปล่าในกรณีที่บางอย่างสายพานของน้องหลุดไอ้ตรงนั้นขาดไปตรงนั้นชำรุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเสียไปเลยเป็น flow ของมันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ค่ะ
เป็นอันว่าแบบจำลองของทีมแม่โจ้ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการ ส่วนงานของทีมจากบางมดยังต้องมีการบ้านที่ต้องแก้ไขแบบจำลองสนามเด็กเล่นให้ถูกต้องและได้มาตรฐานก่อนที่จะนำไปออกแบบและเริ่มดำเนินงานก่อสร้างจริงกันในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สตูดิโอคิดข้ามเมฆชั้น 3 นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณทำงานของน้องๆจากบางมด เป็นยังไงบ้างสำหรับ รอบที่ส่งให้คณะกรรมการคอมเมนต์หรือให้คำแนะนำโอ้โห โดนไปเต็ม
ครับ
ก็แอบดีใจอยู่ลึกๆครับเพราะว่า
ๆว่าทำไมอ่ะ
ก็เหมือนตอนแรกที่เราคิดมามันก็เหมือนกับจินตนาการในอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อปรับวิธีคิดหรือ
อืม
มุมมองให้ถูกต้องจากประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นเพื่อเวลาเรานำไปสร้างเนี่ย
อืม อืม อืม
จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ทีมจากบางมดตัดสินใจที่จะแก้ไขแบบให้มีความสนุกสนานในการเล่นมากขึ้นและเพิ่มเครื่องที่จะเสริมทักษะด้านที่ยังขาดเช่นการโหนและการหมุน
และที่สังเกตการแก้ไขปรับปรุงของสนามเด็กเล่นอันนี้อีกอย่างก็คือ จากเดิมที่เราคิดว่าจะให้เด็ก วิ่งทางเดียวเล่นจนจบเนี่ยก็จะเปิดอิสระให้เด็กสามารถเลือกเล่นได้มากขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นว่าต้องเริ่มตรงไหนหรือว่าต้องไปจบตรงไหน
ฮะ
คราวนี้ก็คืออยากจะเริ่มจุดนี้ก็ได้ อยากจะเล่นในนี้ก่อนก็ได้มาเล่นในนี้ ก็มีอิสระมากขึ้นด้วย
ครับก็คือให้เด็กมีทางเลือกนะครับผม
ซึ่งเมื่อปรับแก้ผังและตัวแบบเครื่องเล่นจนเป็นที่พอใจแล้วในเช้าวันต่อมานักสร้างสรรค์ทั้งสองสถาบันก็เดินทางไปคัดเลือกขยะสิ่งไร้ค่าที่หลายๆคนมองข้ามมาเป็นต้นทุนและวัตถุดิบในการสร้างสนามเด็กเล่นของพวกเขา